โอเคค่ะ วันนี้ก็จะมีเมนู ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ อกไก่ต้องมีคนหมัก อกหักต้องมีคนอะไรมาดามอก
คนใหม่
อะไรว่าใหม่ว่าใหม่
อกหักต้องมีคนใหม่
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ยายจะมาปรุงดิน ก่อนหน้านี้ยายก็เคยทำปรุงดิน แต่ว่านานแล้วล่ะ มี เอฟ ซี เยอะมากที่ถามมาเรื่องปรุงดินเนี่ย ทุกคนก็สงสัยว่ายายทำไมมีผักสวยผักงามปลูกอะไรก็งามปลูกอะไรก็ขึ้น ที่สำคัญที่สุดที่สุดน่ะ ปรุงดิน เรื่องหมักดิน ดินเป็นหัวใจสำคัญที่เราจะทำการเกษตร เมื่อก่อนโอเคไม่มีปัญหาสมัยพ่อแม่เราแต่สมัยนี้ เนื้อดินของเราไม่เหมือนเดิมแล้วเราควรจะ ปรุงดินก่อน ดินที่คุณซื้อมาเป็นถุงๆใช้ไม่ได้นะคะวันนี้ยายก็จะบอกรายละเอียดหมดเลยนะคะมีหน้าดินถ้าคุณไม่มีคุณไปซื้อมา บอกเขาว่าซื้อหน้าดินเขามีขายเป็นถุงแล้วก็ใบก้ามปูแห้งอ่าหรือใบอะไรก็ได้ใบไม้แห้งอ่ะแล้วก็อ่ามูลวัวหรือมูลไก่หรือแกบ ถ้าไม่มีใบไม้แห้งเอาแกบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแกบแทนได้มูลวัวมูลไก่ มูลค้างคาวอะไรได้หมดเลยแต่ถ้าเป็นมูลค้างคาวเราก็จะใส่ส่วนน้อยประมาณสมมติว่าเราเอาดินของเราห้าสิบ มูลวัวยี่สิบห้า ดินห้าสิบใบไม้ห้าสิบมูลวัวยี่สิบห้า อันนี้แต่จริงๆแล้วยายไม่ได้ทำละเอียดขนาดนั้นนะยายใช้วิธีกะ เพราะว่ายายทำบ่อยแล้วก็ทำมานานอันนี้คือหน้าดินยายตักมาจากสวนหน้าดินมันก็จะมีด้วยเศษใบไม้ใบหญ้ามีอะไรเยอะแยะอยู่ในหน้าดินเนี่ย อันนี้คือใบก้ามปูใบก้ามปูนี้หมักมาแล้ว อยู่ในกระมังนี่คือใบก้ามปูค่ะ ก็มี มีสัดส่วนเท่ากันกับดินยายนะคะ มันหนักยกไม่ได้ค่ะ
ที่คุณยายพูดว่าสมัยก่อนไม่ต้องหมักดินเนี่ยทำไมเหรอคะ
ไม่ค่ะปลูกได้เลยค่ะเพราะว่าดินสมัยก่อนมันมี อินทรีย์วัตถุมีใบไม้แห้งมีอะไรต้นไม้เราเยอะ สมัยนี้คนมันโค่นต้นไม้หมดแล้ว ใบไม้แห้งตามดินตามท้องไร่ท้องนาก็ไม่ค่อยมีแล้วแหละเขาก็โค่นต้นมงต้นไม้ บางคนก็ ล้อมมาขาย มันก็ มันก็เหลือน้อยอ่ะทุกวันนี้ใบไม้แห้งยังซื้อเลยค่ะ โอเค อันนี้คือมูลวัว มูลวัวนี้ก็ไปซื้อมาค่ะ เราไม่ได้เลี้ยงวัวเอง ปกติแล้วยายใช้มูลไก่ แต่วันนี้เอามาทำในบ้านกลัว กลัวทีมงานเหม็น เพราะมูลมูลไก่ยายยังไม่ค่อยแห้งหน้านี้หน้าฝนเนาะ อันนี้เป็นมูลวัวที่แห้งแล้ว
มูลวัวนี่เขาก็มีขายทั่วไป
มีขายทั่วไปตามร้านต้นไม้ค่ะ ถ้ายกดูหนักๆคือมูลมูลวัวปลอม เป็นก้อนแข็งๆหนักๆนะคะ แต่ถ้าเบาๆ คือมูลมูลวัวแท้ อันนี้คือเขาตากแห้ง คือใครเลี้ยงวัวนี่ก็แหม ดีจังเลยอ่ะ ได้ขาย เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อ่า มันจะฟุ้งหน่อยนะคะ เราก็จะคลุกเคล้านะคะ
สูตรนี้นี่ใช้ได้ทุกที่เลยไหมคะ
อ่า สูตรนี้เราจะปลูกผักกินใบ หรือ อ่า ต้นไม้ที่เรากำลังอนุบาล ผักพืชสวนครัว ผักกินใบ อย่างผักยายงาม เพราะ เพราะยายทำแบบนี้ เวลายายทำ ยายจะทำเยอะๆ สิเดอทำให้ ยายก็เอาสัดส่วนให้ แล้วเขาก็ ทำให้ เห็นไหมที่ยายกองกองไว้สวน ก็ทำแบบนี้แหละค่ะ
สูตรนี้นี่คุณยายไปได้มาจากไหนคะ
อ่ะ อ่ะ ลองผิดลองถูกมา ใน YouTube ยายก็ดู อ่า อะไรเส้นทางการเกษตร เกษตรโน้นเกษตรนี้ยายทำมาหมดแล้ว อ่า สูตรคนรักป่าสูตรอะไรยายทำมาหมดแล้ว มันก็ดีเกือบทุกสูตรเลย แต่ว่ามันง่ายที่สุดดี ดีสำหรับยาย คือสูตรนี้ อันนี้ส่วนใหญ่เขาจะผสมกับน้ำแล้วก็มาราดใช่ไหม แต่ยายราดเลยค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำมาผสมทีหลัง ของยายผลิตเอง ยายใส่เยอะได้ แต่คนอื่นเขาไม่ได้ผลิตเองเขาจะใส่นิดเดียว อันนี้คือจุลินทรีย์จะมีกลิ่นนะ มีกลิ่นเหม็นนะ อ่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ณ เวลานี้ยายจะไม่ได้ใช้น้ำหมักอะไรมากมาย ยายใช้แค่นี้ จุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำหมักปลา แค่นั้น ก็มีคนถามเยอะมากเลยเรื่องดินเนี่ย
คุณยายบอกว่าสูตรเนี้ยใช้สำหรับผักกินใบ
ผักกินใบผักสวนครัว แล้วก็ต้นไม้ที่เรา กำลังอนุบาลจะเป็นต้น ใช้ได้กับต้นฟริก พวกต้นไม้ที่แบบไม่ได้ยืนต้นอะ
อ๋อ
ที่ไม่ได้ยืนต้นนานๆ ไม่ใช่ต้นใหญ่ๆอะ เราก็จะคนให้เขาเข้ากันจริงๆนะ แล้วเราก็จะดูว่า ความชื้นพอหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ทำขึ้นมา ถ้าถ้ากำแล้วมันแตก ก็คือความชื้นยังไม่พอ แต่ถ้ากำแล้วมันติด ติดกันแบบนี้ พอดี ถ้าสมมติว่ากำแล้วมีน้ำ
หยด
ไหลออกตาม นิ้ว ระหว่างนิ้วอ่ะ ก็คือ แฉะไป จุลินทรีย์จะไม่เดิน อันนี้เราหมักเพื่อที่จะให้จุลินทรีย์ในนี้ขยาย ให้เขามากินมูลวัว ให้เขามากินใบไม้แห้ง ไปปลูกผักสวนครัว งามค่ะ เพราะว่าผักสวนครัวพวกสลัดผักกาดคะน้าทั้งหลายนี่ เขามีแค่รากฝอย เขาไม่ได้มีรากแก้ว รากเขานิดเดียว ถ้าดินแน่น ดินเหนียว เขาเดินไม่ได้ค่ะ เขาหาอาหารไม่ได้ เขาก็จะไม่โตไม่งามไม่สวย ไม่เขียว กินก็ไม่อร่อยค่ะ อันนี้ผักยายอร่อยค่ะ คลุกเคล้าอย่างนี้แล้วทำยังไง ถ้าคุณมีเนื้อที่ คุณเอามาคุม เอาอะไรคุมก็ได้ไม่ให้ฝน ไม่ให้น้ำโดน ไม่ให้โดนน้ำ ไม่ให้โดนฝน ถ้าโดนฝนแล้วมันก็เป็นขี้เลน จุลินทรีย์แถวนี้ตายหมด ถ้าคุณไม่มีเนื้อที่ ง่ายค่ะ ใส่กระสอบ ใส่กระสอบนี้นะคะ ใส่กระสอบ ยายก็จะทำให้ดูนิดหน่อยนะ วันนี้หมดแรงแล้ว <laughs> ไม่มีผู้ช่วยที่เดิมไม่อยู่ เราใส่กระสอบ อ่า ถ้าคนไหนยกไม่ได้ใส่แค่ครึ่งกระสอบ มัด ยกไปตั้งไว้ในที่ลำไร อย่าตากแดด เขามีชีวิต ตากแดดร้อนมากเขาตาย อยู่ในร่มทีเดียว เขาก็ไม่เจริญเติบโต เออเขาจะต้องอยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะ อยู่ในที่ร่มลำไร เช่นต้นไม้ ร่มต้นไม้ มีแดดส่องเป็นบางเวลา โอเค
แล้วอันนี้ เก็บไว้ใช้ได้นานไหมคะหรือว่า
อ่า เราจะหมักไว้อย่างนี้ เราจะไว้ในถุงเนี่ย เดือนหนึ่ง ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันใช้ได้หรือยัง เอามือมาล้วงดู ถ้ามันร้อนยังใช้ไม่ได้ เพราะมูลสัตว์ขี้วัวมันมีแก๊ส ขี้ไก่ก็มีแก๊ส ทุกชนิดมีแก๊สหมดเลย รอจนไอ้เขาย่อยสลาย มันจะมีขบวนการของเขา จุลินทรีย์ทั้งหลายเนี่ยเขาจะมากินในนี้แหละ แล้วเขาย่อยสลายแล้วมันก็จะ เย็น พอมันเย็นแล้วเราเอาไปปลูกผัก ปลูกอะไรก็ได้ แต่ถ้ามันร้อนอ่ะ มันก็เหมือน มันโดนความร้อนอ่ะ ถึงมันไม่ตาย มันอาจจะแคะแกนไม่โตไม่งามอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรข้องใจอีกไหม
ไม่มีค่ะหมดแล้ว
ไม่มีแล้ว
ยายหมดแรงแล้วใช่ไหมคะ
อ่า ก็หมดแรงแล้วล่ะ เพราะว่ายกโน่นยกนี่หนักพอสมควร ตอนนี้เราหิวแล้ว เราจะไปทำอะไรกินกัน หิวไหม
ทีมงานก็หิวแล้วค่ะ
<laughs> หิวแล้วเราก็ไปทำอะไรกินกัน
ปรุงดินแล้วปรุงอาหารต่อใช่ไหมคะ
ใช่ ปรุงดินแล้วก็ปรุงอาหารค่ะ มันจะเจริญอาหารดี <laughs> โอเคค่ะ ไป อ่า เดี๋ยวให้ใครก็ได้มา มา มาตักดินนี้ใส่กระสอบแล้วยกไปไว้ในใต้ต้นขนุนค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะมีเมนู <laughs> ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ อกไก่ต้องมีคนหมัก อกหักต้องมีคนอะไรมาดามอก
คนใหม่
<laughs> อะไรว่าใหม่ว่าใหม่
อกหักต้องมีคนใหม่
โอเค โอเคค่ะ วันนี้ยายมาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ อกไก่ต้องมีคนหมัก อกหักต้องมีคนใหม่ค่ะ โอเค จะเริ่มลงมือแล้วนะคะ เครื่องปรุงเครื่องหมักเราก็จะไม่มีอะไร มีซีอิ๊วขาว มีน้ำมันงา มีพริกไทย ส่วนน้ำมันหอยจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็มีแป้งมันค่ะ
ใส่เพื่ออะไรเหรอคะแป้งมัน
อ่า เพื่อความ อ่า เวลาเราไปผัดไม่ให้ติดกระทะนิด ประมาณนั้น นุ่ม เพื่อความนุ่มด้วยค่ะ
นุ่ม
ส่วนน้ำมันหอยนี้เราจะเอาไว้คลุกกับเส้นค่ะ
อืม
อ่า แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ เขาต้องหมักทิ้งไว้นะ สักยี่สิบนาทีอะไรเงี้ย แต่วันนี้ยายรีบนิดนึง หิวจัด เมื่อกี้นี้เพิ่งไปปรุงดินมา หมดแรงข้าวต้มไปเลย <laughs> หิวแล้วอ่ะ โอเคค่ะ เริ่มลงมือเลยวันนี้ยายจะมาเปิดร้านขายอาหารตามสั่งค่ะ จะผัดทีละจาน ตามสั่งจริงๆ โอเค จุดเริ่มต้นแก๊สก่อนค่ะ โอเค ทีนี้ก็น้ำมันค่ะ พอน้ำมันร้อนนิดหน่อยให้มันกินกระทะนิดหน่อย
อันนี้เราต้องใช้ไฟแบบฟู่ๆแรงๆเลยไหมคะ
โอ้ยฟู่แรงไม่ได้ค่ะมันมันอันนี้คือคั่วนะเราไม่ได้ผัดนะ มันเป็นการคั่วค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า อันนั้นต้องใช้ความรวดเร็วมากนะไฟแรงๆฟู่ๆอ่ะอันนี้โอเค ทีนี้เราก็จะเอาไก่ลงมาคั่วค่ะ
อื
อันนี้จานหนึ่งก็จะใส่ถ้าเราไปซื้อกินก็จะประมาณ
ม
อ่า
ห้าชิ้นค่ะ
ห้าชิ้นเหรอน้อยไปไหมเออ อันนี้เอาจานใหญ่กันแล้วกัน จานใหญ่นะคะ
แค่นี้ก็หอมแล้วค่ะคุณยาย
หอมไหมคะหอมแล้วนะ ไก่สุกแล้วถึงจะตอกไข่ลงนะคะ
จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่คืออะไรอะคะ
ก็แบบว่ามันกึ่งกึ่งผัดกึ่งกึ่งคั่วมันก็มันจะมีกลิ่นหอมของกระทะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนเขาทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยเขาจะใช้ไฟแรงแล้วก็เร็ว อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีหลากหลายสูตรมากเลยค่ะ แล้วก็จะ
ยายมีเทคนิคยังไงให้ผัดแล้วหอมกระทะบ้างไหมคะ
อันนั้นต้องกระทะอีกแบบหนึ่งนะกระทะวอกอ่ะ แบบคนจีนดำๆอ่ะไอ้ที่ดำกระทะเหล็กดำๆอ่ะอันนั้นอ่ะไฟมันจะลุกวุบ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 แล้วมันก็จะหอมหอมหอมกลิ่นไฟไหม้
อ่า
ควันควันไฟอะไรประมาณนี้ทีนี้เราก็จะเอาเส้นลงค่ะ จานนี้อาจจะไม่อร่อยนะจานแรก จานต่อไปอาจจะอร่อยค่ะ อันนี้ก็อาจจะนุ่มๆเหนียวๆนิดนึง เพราะว่า จะเอาแบบกรอบๆก็ได้นะ
ใช้น้ำมันหอยอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ เพราะว่าเราเราหมักเนื้อแล้วแต่บางคนเขาก็เติมน้ำปลาเหมือนกันเติมขอบกระทะ ให้มีกลิ่นน้ำปลามันโชยออกมา เดี๋ยวยายชิมก่อนนะ ค่ะ เมื่อกี้นี้ หนึ่งจานนะคะ ลูกค้าแย่งกันกินค่ะ เพราะว่าหมดไปแล้ว ยายก็จะเมาท์มอยนิดนึงนะว่า ไอ้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยมันความเป็นมามันยังไงไอ้ที่เออคืออ่านเจอมาก็
ยังไงคะคุณยาย
มันมาจากร้านโจ๊ก พอขายโจ๊กหมดใช่ไหม เหลือแต่หม้อใช่ไหม เขาก็จะเลยเอาไอ้ ไก่เอาเส้นนี้ลงไปคั่วคั่วในหม้อโจ๊ก มันจริงเท็จยังไงอ่ะ ยายไม่รู้หรอก อันนี้ก็คือเจอมาเล่าเล่าสู่กันฟัง เพื่อนๆคนไหนรู้บอกมาหน่อย
เปลี่ยนกระทะแล้วเหรอคะคุณยาย
ใช่กระทะนี้น่าจะดีกว่านะ เที่ยวหน้าจะไปซื้อกระทะอะไรนะทองเหลืองนั่น อ่าตอนนี้ยายจะทำในสูตรของยายนะ อ่าทำไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าทุกคนอยากได้เส้นกรอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ลูกค้าต้องการเส้นกรอบ
ลูกค้าต้องการเส้นกรอบโอเค โอเค ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะให้มันกรอบจริงๆนั่นแหละ อย่าว่าแต่เปลี่ยนกระทะเลย <laughs> อย่าว่าแต่เปลี่ยนกระทะ ถ้าพีก็เปลี่ยนตะหลิวก็เปลี่ยนค่ะ มันมันค้างคาใจเนี่ย เห็นไหมเริ่มจะกรอบแล้วค่ะ อะไรที่มันไม่ดีไม่ถูกใจเริ่มต้นใหม่ค่ะ แต่งสีเส้นนิดนึงค่ะ เส้นเริ่มไหม้แล้วค่ะ ไม่กรอบหรอกไหม้ <laughs> เวลาคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เขาก็ทำแบบนี้แหละ ทีนี้เราก็จะผัดไก่ละ ทีนี้ก็จะผัดไก่คั่วไก่ค่ะ ไม่ใช่ผัดไก่ สังเกตนะคะ จะใส่น้ำมันน้อยมากค่ะ
เคยทำให้เด็กๆทานไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้ทำนานมากแล้วค่ะ อันนี้ปลาหมึกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี จะเม้นมานะเนี่ยว่าโอ้ยายทำไมทำกับข้าวไม่เป็นเลย <laughs> ดูท่าไง ดูท่าว่าทำไมทำกับข้าวไม่เป็นเลย จะเอาลงแล้วนะ ทีนี้ก็น้ำปลาละค่ะ น้ำปลาเล็กน้อย ปิดแก๊สค่ะ โอเคค่ะ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ยายก็ พร้อมให้รับประทานแล้วนะคะ อันนี้ต้องกินคู่กับอันนี้นะคะ ส่วนคนอื่นอยากจะมีอะไรแนมมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ นุ่มค่ะ โอเคค่ะ ชิมแล้ว ทีมงานคนไหนสนใจ อยากจะชิมต่อก็ได้นะคะ เพราะว่าจานนี้ก็เติบอยู่ <laughs> อาจจะอิ่มแล้วก็ได้ โอเคค่ะ วันนี้ยายก็ถึงเวลาที่จะไปพักผ่อนแล้ว วันนี้ก็ทำมาหลากหลายแล้วเนาะ ตั้งแต่วิธีการปรุงดิน จนมาถึงวิธีปรุงก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ มันเป็นเมนูที่เครื่องปรุงไม่เยอะ ใส่หมูหรือใส่ไก่ หรือว่าทะเลได้หมดเลย ปรุงง่ายๆ ไม่มี ไม่มีเครื่องปรุงอะไรมากมาย กินง่ายๆ ผู้ใหญ่เด็กน่าจะชอบนะ โอเค เรียบร้อย ถึงเวลาแล้วที่ยายจะต้อง ไปละ เหนื่อยละ วันนี้ทำหลายอย่าง Say goodbye กับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย